เที่ยวเชียงคานสองวันหนึ่งคืนแบบไม่มีรถส่วนตัวฉบับคนมีเวลาน้อยแต่ว่าได้เที่ยวและกินแบบเต็มที่พาใจไปทริปนี้เราไปที่เชียงคานจังหวัดเลยนะคะตามไปดูกันเลยค่ะทุกคนไปค่ะทริปนี้เราจะเดินทางด้วยรถบัสนะคะเรานั่งของแอร์เมืองเลยค่ะเราเลือกขึ้นที่หมอชิดสองก็จะเป็นรอบหนึ่งทุ่มครึ่งถึงเชียงคานประมาณตีห้าค่ะและครั้งนี้เป็น solo trip นะคะเราไปคนเดียวเราก็เลยเลือกนั่งเบาะเดี่ยวแบบนี้เลยเอาเป็นว่านอนหลับยาวไปนะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่เชียงคานเลยค่ะ
ถึงเชียงคานแล้วค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่พักนะคะ ที่พักชื่อว่าโรงแรมพูนสวัสดิ์อยู่ เชียงคานซอยเก้าเนี่ยถึงแล้วเดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปเลย
จะบอกว่าเพื่อนๆไม่ต้องกลัวหลงทางเลยนะคะเพราะว่ารถบัสเนี่ยเขามาจอดให้ลงที่เชียงคานเลยพอลงรถเนี่ยก็เดินไปที่พักได้เลยนะคะถ้าสมมติว่าที่พักไม่ได้ไกลมากก็เปิด จี พี เอส เดินไปได้ซึ่งถ้าใครมาตามแผนเราเนี่ยมันก็จะถึงช่วงเวลาเช้ามืดแบบนี้นะคะแต่ว่าไม่ต้องกลัวเปลี่ยวนะทุกคนเพราะว่าร้านค้าเริ่มเปิดกันแล้วโอเคค่ะตอนนี้เราก็เดินมาถึงที่พักแล้วนะคะชื่อว่าโรงแรมพูนสวัสดิ์อยู่ที่ซอยเก้าล่างค่ะ
โอเค เมื่อกี้ยังพูดไม่จบนะคะ จะบอกว่าตอนที่ลงรถบัสใช่ไหม ตรงจุดที่ลงรถบัสอะค่ะที่เชียงคาน เขาก็จะมีพวกพี่ๆลงลุงสามล้อที่เขาคอยจะบริการนำเที่ยวรับส่งอะไรเงี้ย ก็จะมาแบบ แนะนำที่เที่ยวอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าสมมุติว่าใครจองที่พักที่ ไกลจากจุดลงรถ มากๆเนี่ยก็สามารถนั่งสามล้อไปได้เนาะตามสะดวกเลย แต่ว่าถ้าใครพักที่เดียวกับเราตามแผนเราเป๊ะๆอย่างเงี้ยหรือว่าพักที่อื่นแต่ใกล้ก็ก็เปิด Google Map เดินไปได้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าช่วงเช้าๆมืดอย่างเงี้ยก็จะมีพวกร้านอาหารเช้าเขาเปิดกันแล้ว ก็ไม่บรรยากาศก็ไม่ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นค่ะ จากจุดลงรถนะคะ เดินมาที่โรงแรมพูนสวัสดิ์ที่เราพักเนาะก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย เมตรเนาะไม่ไกลเดินชิลมากๆเลยอากาศดีด้วย มาถึงแบบอากาศเย็นๆนะคะอ๋อแล้วจะบอกอย่างหนึ่งคือว่าช่วงเวลาที่มาถึงเนี่ยมันประมาณตีสี่ครึ่งเกือบตีห้าเนาะก็ประมาณนี้ มันก็ยังเป็นเช้ามืดอยู่นะคะ ซึ่งแบบว่าถ้าใครจะขึ้นภูทอกนะตอนนั้นก็ได้เลย ระหว่างที่แบบรอเช็คอินเข้าที่พักแล้วไม่อยากเสียเวลาเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ขึ้นขึ้นภูทอกเลยก็ได้ก็ ให้ลุงสามล้อตรงจุดลงรถนั่นแหละค่ะพาไปเนาะแต่ว่าแผนของเราเนี่ยเราจะขึ้นภูทอกพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าแบบสภาพตอนนี้คือ <laughs> มันยังไม่อยากขึ้นเท่าไหร่ก็คืออยากจะแบบล้างหน้าอะไรก่อน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เดี๋ยวจะพาไปปั่นจักรยานเที่ยวแหละ แล้วเดี๋ยว รอฟ้าสว่างก่อนเดี๋ยวจะไปหาข้าวเช้ากิน ก็ฝากกระเป๋าไว้ตรงนี้นะคะ เช็คอินที่พักได้บ่ายสอง ไปลุยกันเลย เดี๋ยวจะพาไปว่าจะพาไปไหนบ้าง มันอาจจะเช้าๆหน่อยก็ยังจะเบลอๆอยู่นะคะ ตอนนี้อาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง เช้ามาก
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ทำธุระส่วนตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงแม้จะยังเข้าห้องพักไม่ได้ แต่ว่าก็ฝากกระเป๋าแล้วก็ใช้ห้องน้ำก่อนได้ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวไปหาข้าวเช้ากินกัน สำหรับอาหารเช้ามื้อแรกที่เชียงคานนะคะ เราจะไปกินร้านป้าบัวหวาน เป็นร้านข้าวปุ้นน้ำแจ่วอยู่ซอย สิบสี่ บน นี่เลยนะคะทุกคนเลี้ยวเข้ามาเลย ร้านป้าจะอยู่ช่วงกลางๆซอยนะคะ ปั่นไปไม่ไกล เมนูข้าวปุ้นน้ำแจ่วนะคะ ก็เป็นอาหารพื้นถิ่นของคนเชียงคาน ส่วนใหญ่เขาก็น่าจะรับประทานกันตอนเช้านะทุกคน ตัวน้ำซุปเนี่ยก็จะคล้ายๆกับต้มเลือดหมูนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีเป็นเครื่องในตุ๋นเป็นแบบส่วนต่างๆ นอกจากเครื่องในก็มีเป็นพวกเนื้อหมูกับคากิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เส้นเนี่ยก็จะใส่เป็นเส้นข้าวปุ้นหรือว่าเส้นขนมจีนตามชื่อเลยเวลากินนะคะ ก็จะปรุงด้วยพริกสดแล้วก็บีบมะนาวลงไป และที่เราเลือกกินร้านป้าบัวหวานนะคะ ก็เป็นเพราะว่าครั้งที่แล้วที่เรามาเชียงคานเนี่ยที่พักของเราอยู่ตรงข้ามกับร้านป้าเลยนะ แต่ว่าไม่ได้กินค่ะ เพราะว่าป้าปิดร้านพอดี มารอบนี้ก็เลยรีบมาร้านป้าเป็นร้านแรกเลยค่ะ รู้สึกว่ายังไงก็ต้องได้กิน รสชาติก็คืออร่อยมากนะคะทุกคน เราแอบใส่น้ำปลาลงไปด้วยเพราะว่าเราเป็นคนกินเค็ม กินครั้งแรกก็คือชอบเลย อยากกินอีก รู้สึกว่ากินอีกได้เรื่อยๆสำหรับเรานะ เราว่ามันอร่อยมาก โอเคค่ะ กินข้าวเช้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปั่นจักรยานเข้าไปในถนนคนเดิน แล้วก็จะไปเดินเล่นที่ริมโขงกัน บรรยากาศถนนคนเดินตอนเช้าก็ยังไม่มีอะไรมากนะคะ ทุกคนก็จะออกแนวเงียบๆสงบ slow life อะไรประมาณนี้เนาะ แต่ว่าพวกร้านค้าก็มีเปิดแล้วบ้างนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกร้านเสื้อผ้า gift shop ของฝากอะไรพวกนี้นะคะ ส่วนพวกร้านของกินแบบต้องรอตอนเย็นเนาะ
นะคะ เช้านี้คือแบบฟ้าสดใสมาก แต่ว่าหมอกฟุ้งนู่นหมอกตรงนู้นเนี่ยฟุ้งไปหมดเลย แดดร้อนนิดหน่อย เอาจริงๆสำหรับทริปนี้นะคะ กึ่งกึ่ง no plan นิดนึงนะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ plan เลยว่าจะไปไหน คือแค่รู้สึกว่าอยากมาตรงเนี้ย อยากมาเชียงคาน อยากมา slow life อยากมา เดินเล่นใช้ชีวิตแค่ตรงเนี้ยค่ะ ถ้าแบบสถานที่ท่องเที่ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คือไปภูทอก อ่า แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวปั่นจักรยานไปแก่งคุดคู้ด้วยแก่งคุดคู้ยังไม่เคยไป คือหลักๆจะบอกตรงว่าทริปเนี้ย <laughs> มาเพื่อกิน <laughs> คือแบบว่ารอบที่แล้วอะร้านที่เราอยากกินอะเออมันปิดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอย่างเช่นร้านป้าบัวหวานนะเขาปิด มารอบนี้ก็เลยเออมาต้องมาซ่อมแล้วต้องได้กิน แล้วก็อีกหลายๆอย่างที่ครั้งที่แล้วไม่ได้กินนะคะ เพราะว่าแบบของกินมันเยอะมากจนแบบไม่รู้จะกินอะไรอะแต่รอบเนี้ยคือต้องได้กิน <laughs> ต้องได้กิน
เดินเล่นริมโขงได้แป๊บเดียวนะคะเราก็เริ่มหิวอีกแล้วช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณสายๆนะทุกคนเราก็เลยมาหาข้าวกินอีกรอบหนึ่งนะคะมากินจุ่มนัวยายพัดค่ะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งร้านดังของเชียงคานเลยนะคะใครมาเชียงคานบ่อยๆน่าจะรู้จัก
ลักษณะเนี่ยก็จะเหมือนซุกี้ผสมกับเย็นตาโฟแล้วก็ผสมกับก๋วยเตี๋ยวนะคะ ตัวเส้นเนี่ยเขาก็จะมีให้เลือกสามเส้นนะคะมีเส้นเล็กหมี่ขาวแล้วก็วุ้นเส้นเราเลือกเป็นหมี่ขาว โอเคเดี๋ยวเรามาลองกินกันเลยนะคะสำหรับรสชาติก็อร่อยมากค่ะก็เย็นตาโฟทุกคนความรู้สึกก็แบบเย็นตาโฟผสมสุกี้ผสมก๋วยเตี๋ยวตามที่เขาบอกเลยแต่รวมๆคือนัวนัวสมชื่อนะคะที่ชื่อว่าจุ่มนัว ก็คือแบบมันนัวมากๆอร่อยเลยแบบเราไม่ได้ปรุงเลย กินจุ่มนัวเสร็จนะคะเราก็มาต่อที่ร้านคาเฟ่เลยทุกคนเรากำลังจะไปคาเฟ่ที่ชื่อว่าภูทรนะคะเป็นคาเฟ่เล็กๆน่ารักน่ารักจะอยู่ตรงข้ามกับโรงแรมผู้เชียงคานเลยนี่ไงถึงพอดี ถ้าใครมาเที่ยวเชียงคานก็แวะมาคาเฟ่ร้านนี้ได้นะคะเครื่องดื่มราคาไม่แรงแล้วก็แบบเป็นร้านแนววินเทจ ร้านวินเทจแล้วก็สวยมากๆนะคะด้านในเขาก็จะมีโชว์เป็นแบบว่าฟิล์มหนังเก่าๆเงี้ยค่ะเป็นกล้องถ่ายหนังของสมัยก่อนก็จะเป็นโปสเตอร์หนังไทยประมาณพศสองพันสี่ร้อยปลายๆถึงสองพันห้าร้อยต้นๆอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งก็แบบมีแต่ภาพสวยๆเลยมาถ่ายรูปเล่นได้
ตอนนี้ห้องเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ประมาณ สิบเอ็ดโมงห้าสิบเอ็ด เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูห้องกัน เราจองไว้เป็นห้องพักอ่าที่นอนได้หนึ่งคนนะคะ ไว้สำหรับแบบ คนที่มาคนเดียววิบันไดแอบสูง <laughs> ห้องเบอร์เจ็ด อ่านี่ห้องเบอร์เจ็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน วู้ ไปเลย สำหรับห้องพักนะคะ เราเลือกพักห้องที่นอนได้หนึ่งคน ราคาก็จะอยู่ที่คืนละเจ็ดร้อยบาทค่ะ ภายในห้องก็มีครบนะคะ มีตู้เย็น มีห้องน้ำในตัว แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย
ไปดูห้องน้ำดีกว่า อ๋อ ห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือ มันก็ อ่า ประมาณนี้เลย ถามว่าแคบไหม ก็ไม่แคบ ถ้าอาบคนเดียวมันก็ปกติเนาะ แบบมันก็ต้องใช้พื้นที่เป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะ ประหยัดพื้นที่อะค่ะ มันจะเป็นทางยาวๆแบบนี้ เออ ก็แคบอยู่ เพราะว่าเราตัวใหญ่ <laughs> แล้วเราก็เอากระเป๋าเข้ามาด้วยมันเลยแคบ โอ้ย เอาไปก่อน <laughs> สภาพ นี่ก็มีกระจกให้นะคะ กระจกน่ารักนะ เป็นแบบหน้าต่างเนี่ย เอ๊ะ น่ารักดี โอเคค่ะ ตอนนี้ก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าใส่ชุดเดิม เดี๋ยวลงไปกินข้าวกัน ว่าจะไปกิน เอ่อ ร้านจิตส้มตำอะค่ะ ซอยยี่สิบ ถ้าจะไม่ผิดนะ น่าจะซอยยี่สิบ ไป ไปกินข้าวกัน หิวมาก
ร้านส้มตำในเชียงคานคือเยอะมากๆ มากที่สุดเลยนะคะ แต่ว่าที่เราเลือกกินร้านนี้ก็เพราะว่าเคยมากินแล้วครั้งหนึ่ง ซึ่งรู้สึกว่าเออติดใจก็เออมากินอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสั่งมาประมาณนี้เลยนะคะ ดูเหมือนมันจะไม่หลายอย่างนะคะทุกคน แต่ว่าจริงๆแล้วรวมๆมันก็แอบเยอะอยู่นะ ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่า ก็มีเป็นตำด้องแดงนะคะ ที่เราชอบกินมากๆเลยตัวเส้นเนี่ยเขาก็จะหนึบๆ ก็ต้องกินเยอะนิดนึงนะคะ ต้องเติมพลังเพราะว่าช่วงประมาณบ่ายสามเนี่ยเราจะปั่นจักรยานไปเที่ยวแก่งคุดคู้กัน อันนี้ก็อีกหนึ่งเมนูที่อร่อยเหมือนกันนะคะ ชื่อว่าขนมจีนเส้นเขาก็จะมีตัวน้ำจิ้มหรือว่าน้ำพริกแบบนี้ให้ราดลงไปรสชาติก็จะเผ็ดๆหวานๆอร่อยดี ตอนแรกก็กลัวว่าจะกินไม่หมดสรุปหมดค่ะทุกคนคือเป็นคนที่กินเยอะมากๆ
ทุกคนตอนนี้โซ่ตก สภาพ ก็คือ <laughs> ตอนเนี้ยอยู่ซอยยี่สิบเอ็ด แล้วที่พักอยู่ซอยเก้า สภาพ เดี๋ยวเดินไปถามหาร้านก่อน
ถ้าถามว่าโซ่จักรยานตกเนี่ยมันสามารถใส่เองได้ไหมก็ใส่ได้นะคะทุกคน แต่ว่าเราใส่ไม่เป็นค่ะ เราก็เลยต้องไปถามหาร้าน
ลุงคะ ขอโทษนะคะ แถวนี้มีร้านซ่อมจักรยานไหมคะ
โอ้มันเป็นยังครับสู้ตก
โซ่มันตกเฮ็ดบ่เป็นอ่ะ
มันมันเสือขึ้นให้ได้บ่มันคาดบ่มันตก
มันบ่ได้ขาดแต่ว่ามันตกซื่อๆมันตกแล้วมันก็หลุดออกค่ะ เดี๋ยวนะ
ปั่นไปฮอดได้นี่นะปั่นไปได้มา
อิหยังเหรอคะ
ไปปั่นปั่นมาแต่ได้
ปั่นมาแต่อันร้านติดส้มตำไหมคะ
โอ้ยสุด
ปั่นปกติแล้วมันก็หลุดออก หรือว่าปั่นอันใส่ห้ามันหนักเกินไปแต่เช้า
บ่บ่เกี่ยวบ่เกี่ยว
โซ่หรือว่าโซ่มันเก่าแล้ว
โซ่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 มันหยาน
อ๋อขอบคุณค่ะลุงขอบคุณค่ะลุงใจดีมากๆเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณค่ะ
มันโซ่มันหยาน
ต้องขอบคุณลุงมากๆเลยนะคะ คนเชียงคานใจดีมากๆเลย เพราะว่าแบบจากที่เรามาครั้งที่แล้วก็เจอแต่คนใจดีนะคะ โอเค ตอนนี้จักรยานเราก็พร้อมแล้วนะคะ ก็กำลังจะปั่นจักรยานไปเที่ยวแก่งคุดคู้กัน ช่วงเวลาที่เราปั่นไปก็ประมาณบ่ายสามกว่าๆค่ะ จะบอกว่าแก่งคุดคู้เนี่ยปั่นจักรยานไปเที่ยวได้นะคะ เส้นทางปั่นเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ตรงริมโขงเชียงคานตรงนี้เลย แล้วก็ลากยาวไปมันจะเป็นเส้นทางยาวๆไปเลยนะคะ ทุกคน พอสิ้นสุดตรงนี้นะคะ ก็เลี้ยวออกมาเลยค่ะ ปั่นไปเรื่อยๆนะคะ ปั่นไปเลยลานพญานาคตรงนี้อีกก็จะเจอกับทางสีฟ้า
พอดีมากับพี่อีกคนนึงนะคะ พี่เขาเป็น ลูกค้าที่พักเดียวกัน พี่เขาก็มาคนเดียวเหมือนกัน อยู่ข้างหลังนู่น พี่เขาให้เรานำก่อน <laughs> ซึ่งเราก็ไม่รู้ทางเลยนะคะ อันนี้เหมือนจะเป็นเรือที่แบบว่า ไว้ ดินเนอร์ ชมวิวแม่น้ำโขงตอนเย็นใช่ไหม
นี่เลยค่ะทุกคนทางสีฟ้าที่เราบอกไว้ตอนแรกนะคะ ซึ่งทางสีฟ้าเนี้ยมันจะยาวมากๆเลยยาวไปเรื่อยๆจนเกือบถึงแก่งคุดคู้เลยค่ะ ก็ปั่นตามทางนี้ไปเรื่อยๆเลยนะ ระยะทางรวมขาไปและขากลับนะคะ รวมๆกันแล้วเนี่ยเกือบเกือบเก้ากิโลเมตรเลยนะคะทุกคนถ้าสมมติว่าใครแบบว่าอยากชิลๆปั่นจักรยานไปเที่ยวแบบไม่ซีเรียสอะไรนะคะ ก็ไปได้ แต่ว่าถ้าใครไม่อยากปั่นนะคะ นั่งรถสามล้อไปคนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเอง
จากตรงนี้อีก หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร ออกกำลังกาย <laughs> ย่อย ย่อยอาหารเที่ยง โกหกไหนบอกว่าอีกห้าร้อยเมตร อ๋อ อีกห้าร้อยเมตรจุดชมวิวหนูดูผิด <laughs> พี่ พี่ที่มาด้วยกันบอกว่าไหนบอกอีกห้าร้อยเมตร เมื่อกี้เราดูป้ายผิดนะคะ ห้าร้อยเมตรอะคือจุดชมวิวตรงแพพัก แต่แก่งคุดคู้อีก หนึ่งจุดสาม กิโล แล้วคือประเด็นอะขับมาตั้งนานกว่าจะเจอป้าย
และตอนนี้เราก็ถึงแก่งคุดคู้แล้วนะคะทุกคน จริงๆมันจะมีตรงที่สิ้นสุดทางสีฟ้านะคะ คือเราลืมถ่ายไว้มันจะให้เลี้ยวขวาแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆ ตามทางมันจะมีป้ายบอกค่ะ ทุกคนไม่ต้องกลัวหลงทางนะ ยังไงก็มาได้แน่นอน แก่งคุดคู้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นแก่งหินขนาดใหญ่ที่ขวางอยู่กลางลำน้ำโขงนะคะ ในช่วงของโค้งลำน้ำโขงพอดีทำให้เกิดกระแสน้ำเชี่ยวไหลผ่านแก่งนั่นเองค่ะ ซึ่งช่วงเวลาที่เหมาะสมที่ชมแก่งคุดคู้เนี่ยก็คือช่วงประมาณเดือนกุมภาถึงเดือนพฤษภาคมนะคะ แต่ถ้าถามว่ามาช่วงก่อนหน้านี้ก็ได้เหมือนกันเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะทุกคนที่เรามาก็คือช่วงเดือนธันวาเนาะสวยมากๆ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ใครมาเที่ยวเชียงคานก็ไม่ควรพลาดเลยนะคะ เป็นจุดชมวิวที่สวยมากๆเลย
สวยมาก สวยสมกับที่ปั่นมานาน แต่ก็เหนื่อยอยู่
นอกจากนี้ที่แก่งคุดคู้เขาก็ยังมีร้านอาหารร้านของป่านะคะ ซึ่งร้านอาหารเนี่ยก็เป็นแบบร้านเรือนแพนะคะ ทุกคนแบบว่านั่งกินอาหารชมวิวดีมากๆเลย เราก็มาได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องกลับกันแล้วเนาะประมาณสี่โมงกว่าๆต้องกลับไปเดินถนนคนเดินเชียงคานค่ะ ซึ่งก็จะเป็นเวลาที่พอดีมากๆเลยไปถึงปุ๊บถนนคนเดินก็กำลังตั้ง
ต้องมาเห็นแก่งคุดคู้แต่ว่าสวยๆนะ สวยจริงๆวิวอะ แต่คิดว่าถ้ามาตอนเช้าน่าจะแบบแอบเห็นไอหมอกด้วยตรงนี้ โอ้ สุดยอด ลมเย็นนะคะ แดดร้อนนะ แต่ว่าลมเย็นมาก ตอนนี้น่าจะใกล้ห้าโมงแล้ว เดี๋ยวไปถึงก็ เดินถนนคนเดินพอดีแหละ หาอะไรกินนะคะ ทุกอย่างที่กินมาตอนนี้คือย่อยหมดแล้วเหนื่อยมาก
ประมาณห้าโมงเย็นก็มาถึงถนนคนเดินแล้วนะคะ เดี๋ยวหาข้าวเย็นกินที่นี่เลย และด้วยความที่เรามาวันธรรมดานะคะ ถนนคนเดินก็อาจจะไม่ได้คึกคักเท่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์เนาะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีร้านค้าเลยนะคะ ร้านค้าก็มีเยอะเหมือนกัน แต่แค่ไม่คึกคักเท่าเสาร์อาทิตย์เท่านั้นเอง และมาเชียงคานก็ต้องไม่พลาดนะคะ ที่จะต้องมาชมพระอาทิตย์ริมโขงทุกคนคือแบบแสงมันสวยมากๆ และนี่คือเมนูที่เราอยากให้ทุกคนลองสำหรับใครที่กินหนังควายเป็นอยู่แล้วนะคะ มันจะเป็นแบบหนังควายตุ๋นนะคะ แล้วก็กินกับน้ำยำน้ำจิ้ม คือปกติเรากินแต่แบบจี่ แต่พอได้ลองแบบเนี้ยเอออร่อย อร่อยมาก แต่สำหรับคนที่ยังไม่เคยลองกินหนังควายนะ ก็อยากให้ลองนะคะ เพราะว่ามันไม่มีกลิ่นคาวเลย กินง่ายมากๆ
ออกมาถนนคนเดินรอบที่สองรอบดึก <laughs> เนื่องจาก หิวนะคะ พอดีว่าตอนกลางวันอ่ะกินเยอะไปหน่อยแล้วมันก็เลยไม่หิวตอนเย็นมันก็ไม่หิวตอนดึก แต่ก็ไม่ดึกนะประมาณสองทุ่ม มันก็ไม่ดึกนะคะ แต่ว่าสำหรับถนนคนเดินมันก็ถือว่าแบบคนเริ่มซาแล้วเริ่มไม่มีคนแล้ว พี่ที่พักที่เดียวกันที่ไปเที่ยวด้วยกันวันนี้เขาก็ ขึ้นนอนไปแล้วนะคะ แต่ว่าเรามาหาของกินต่อ
สรุปแล้วก็มาจบที่ชาบูเสียบไม้นะคะทุกคน ถึงแม้ว่าจะค่ำมากแล้วจนเกือบดึกเนี่ยถนนคนเดินเขาก็ยังขายอยู่นะคะ มีที่ให้นั่งกินด้วย โอเค ก็ได้เวลากลับห้องกันแล้วนะคะ กลับเถอะ กลับเถอะเนาะ <laughs> ใช้ชีวิตคุ้มมากวันนี้
ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะคะ กลับมาถึงห้องก็มาอาบน้ำนอน เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนตีห้าครึ่งลุงสามล้อเขาจะมารับหน้าที่พักอะค่ะ เดี๋ยวขึ้นภูทอกกัน ไม่แน่ใจว่าลุงจะมีลูกค้าคนอื่นมาด้วยไหม ถ้ามีก็ได้หารค่ารถกันนะคะ แต่ว่าถ้ามีถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ค่ารถอยู่ที่คนละสองร้อยค่ะ แต่ว่าถ้ามาสองคนเนี่ยก็ตกคนละร้อย โอเค พรุ่งนี้เจอกันที่ภูทอก ตาจะปิดแล้ว ขณะนี้เวลาตีห้ายี่สิบแปดนะคะ ก็ลงมานั่งรอลุงที่จะพาไปภูทอกมารับ และลุงเขานัดตีห้าครึ่งเนาะที่เป็นรถสามล้อ เหมือนลุงจะมาแล้ว เฮ้หนูตรงเวลา ดีค่ะ
หาเพื่อนก็ไม่มี
ไม่เป็นไรค่ะ หนูตรงเวลาสุดๆ โอเคไป นี่นะคะ คุณลุงสมาน บริการนำเที่ยว ก็คือว่าไปคนเดียวเลย
ไม่รู้ว่าเพื่อนๆคุ้นๆลุงคนนี้หรือเปล่านะคะ ลุงคนนี้ก็คือลุงสมานก็คือคนที่ช่วยใส่โซ่จักรยานให้เราเมื่อวานนั่นเอง ลุงใจดีแล้วก็มีน้ำใจมากๆเลยนะคะ อีกอย่างเนี่ยเราก็เออยังไม่ได้มีรถสามล้อที่จะไปภูทอกพอดีเราก็เลยอุดหนุนลุงสักหน่อยนะคะ ช่วยๆกันใช้บริการรถลุงได้นะคะ ทุกคนสำหรับใครที่มาเชียงคานเบอร์โทรก็คือตามในคลิปเลย
ตอนนี้ตีห้าสี่สิบสามถึงภูทอกแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องไป ซื้อตั๋วขึ้นภูทอกกันตรงนู้น ตรงนู้นตรงตู้ขายตั๋ว หนึ่งคนค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะบัตร
อ๋อ บ้านแต่น่าจะ
ตอนนี้ก็อยู่ข้างบนจุดชมวิวทะเลหมอกภูทอกแล้วนะคะ แต่มีความรู้สึกและสัมผัสได้ว่า อาจจะไม่มีทะเลหมอก เพราะว่าปกติถ้ามีเนี่ย ช่วงเวลาประมาณเนี้ยหมอกก็คือมาแล้ว จากอ้างอิงจากที่มาปีที่แล้วนะคะ หมอกมาตั้งแต่เช้ามืดแบบนี้เลย แต่ก็ไม่แน่ใจนะ ต้องต้องรอดูอีกทีนึงค่ะ
สรุปแล้วนะคะภูทอกของเราปีนี้ไม่เจอทะเลหมอกเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่ามาปีที่แล้วก็เจอไปแล้วนะคะ มาปีนี้ก็ได้เห็นภูทอกอีกเวอร์ชันหนึ่งนะคะ เป็นเวอร์ชั่นที่ไม่มีทะเลหมอก จะบอกว่าความสวยไม่ได้แตกต่างกันเลยค่ะ สวยมากคือแบบตอนพระอาทิตย์ขึ้นนะแสงมันดีมากทุกคน ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องกลับลงไปแล้วนะคะ รถที่กลับลงมาจากภูทอกเนี่ยเขามีตลอดเรื่อยๆนะคะ ทุกคน นี่พอถึงข้างล่างเนี่ยเขาก็จะมีเป็นตลาดเช้าแบบนี้นะคะ ก็จะมีพวกของกินอาหารเช้าของฝากพวกเสื้อผ้าขายเนาะ
หาโดนบ่ลุง
ฮะ
หาโดนบ่ค่ะ
เอออยู่ธรรมดาไปไหนต่อ
กลับบ้านเลยค่ะ
ครับผมกลับบ้านเลย
บ่เห็นทะเลหมอกเลยลุง
เออมันบ่มี
มันบ่มีมื้อนี้ค่ะ
เออมันมือว่านนี่มันโอ้โหโหโห
แต่ว่าเมื่อวานมีงามค่ะ
เออแมนแมน
โอ้ไปเลย
วันนี้นะคะเป็นวันที่เราต้องกลับกรุงเทพแล้ว แต่ว่าเวลาขึ้นรถเนี่ยมันทุ่มนึง ซึ่งมันมีเวลาเหลือที่สามารถเที่ยวทั้งวันได้เลย ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวรอบนอกที่อื่นๆก็มีอีกหลายที่นะคะ ยกตัวอย่างเช่นสกายวอล์คภูโคกงิ้วที่เป็นพระใหญ่อะค่ะ แล้วก็หมู่บ้านไทยดำ คาเฟ่บ้านติดดิน ถ้าใครสนใจอยากไปนะคะ ก็ลองโทรสอบถามราคากับลุงสมานก่อนได้เนาะ จะบอกว่าราคารถสามล้อพาเที่ยวในเชียงคานนะคะ rate เขาจะเท่าๆกันยังไงโทรสอบถามลุงสมานก่อนได้ค่ะ โอเค ตอนนี้เรากลับมาถึงเชียงคานแล้วนะคะ แล้วก็มากินข้าวเช้าที่ร้านจุ่มนัวยายพัดเหมือนเดิม ไม่รู้ว่าติดใจอะไรนะคะ แต่รู้สึกว่าอยากกินอีกอะ
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาถึงห้องแล้วนะคะ เดี๋ยวเตรียมเก็บของไว้แล้วก็อาบน้ำเนาะ เพราะว่าต้องเช็คเอาท์ก่อนเที่ยง แต่ว่าพี่เขาบอกว่าของกระเป๋าอะไรเงี้ยฝากไว้ที่นี่ก่อนได้ค่ะ แล้วก็จักรยานเนี่ยใช้ได้ทั้งวันเลยจนกว่าจะกลับ ก็คิดว่าทั้งวันก็คงอยู่แถวๆนี้แหละค่ะ หาไปถ่ายรูปตามจุดนั้นจุดนี้แล้วก็คาเฟ่อะไรอย่างนี้
นอนพักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ออกมากินมื้อเที่ยงที่ร้านล้อหนามคาเฟ่ค่ะ ทุกคนเป็นร้านเบอร์เกอร์นะคะ เขาทำแบบย่างใหม่ๆเลย ร้านอยู่ติดถนนคนเดินนะคะ อยู่ซอย สิบเอ็ด นอกจากนี้เขาก็มีพวกเครื่องดื่มอะไรขายด้วยค่ะ ร้านก็แบบน่ารักนะคะ มีความแบบวินเทจ ช่วงเวลาตอนบ่ายเราจะไปแต่คาเฟ่อย่างเดียวเลยค่ะทุกคน
มาคาเฟ่นะคะ ต่อจากร้านเบอร์เกอร์อันนี้ ชื่อร้านว่าอิสระ นี่ ติดแม่น้ำโขงเลย
ร้านอิสระคาเฟ่นะคะ ตอนกลางวันก็เปิดเป็นคาเฟ่เนาะ แล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยเขาก็เปิดเป็นบาร์ด้วยเหมือนกัน ก็มีพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขายด้วยเนาะเนี่ยบรรยากาศดีมากอยู่ติดริมโขงเลยค่ะ ร้านต่อมานะคะที่เราจะพาไปก็คือคาเฟ่ไม่มีชื่อค่ะทุกคน เป็นร้านคาเฟ่ที่ไม่มีชื่อร้านนะคะ ร้านจะอยู่ตรงหัวมุมตรงสิ้นสุดทางปั่นจักรยาน ทุกคนน่าจะคุ้นๆตากับร้านนี้นะคะ เป็นร้านที่มีดอกสร้อยอินทนิลเลื้อยลงมาจากบนหลังคาที่แบบมันจะเป็นจุดถ่ายรูปฮิตๆของเชียงคานนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราลงคลิปรีวิวไปใน TikTok นะคะ ก็มีแต่คนมาคอมเมนต์ว่าเราโชคดีมากๆที่มาตรงกับร้านนี้เปิด นี่เลยค่ะทุกคนร้านน่ารักมากๆ แล้วจะบอกว่าเครื่องดื่มราคาไม่แพงเลยนะคะ เราสั่งเป็นชาไทยมานะคะ แก้วนี้ใหญ่มากแค่ สามสิบห้า บาทเอง จะบอกว่าเราก็ไม่แน่ใจเวลาเปิดปิดของร้านนี้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเหมือนจะต้องแล้วแต่ดวงค่ะทุกคนเขาเปิดบ้างไม่เปิดบ้าง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะติดตามได้ทางช่องทางไหนนะคะ เพราะว่าร้านเนี่ยก็ไม่มีชื่อ แต่จะบอกว่าดอกสร้อยอินทนิลน่ารักมากจริงๆค่ะ ถ้าสมมติว่าใครมาก็ขอให้มาเจอตรงกับร้านเปิดนะคะ ทุกคนเพราะว่าร้านน่ารักมากจริงๆ
ระหว่างรอมาถนนคนเดินนะคะ ตอนนี้กำลังจะไปวัดศรีคุณเมือง คือจริงๆอาจจะไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วช่วงเช้า แต่ว่าลืม คือคิดคิดไว้ตั้งแต่อยู่กรุงเทพแล้วว่าจะต้องปะจะต้องมานะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วที่มาเชียงคานเนี่ยไม่ได้มา อ่าโอเค ตอนนี้กำลังปั่นจักรยานไป ก็เลี้ยวออกมาจากที่พักนะคะซอยเก้าก็เลี้ยวซ้ายออกมาขับตรงมาเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึงวัดอีก นี่ ตอนนี้คนเขากำลังตั้งร้าน ตั้งร้านอยู่นะคะ เตรียมขายของถึงแล้ว เนี่ยอยู่แค่นี้เอง โอ้โอ้สูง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  เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระข้างในกันนะคะ นี่นะคะโอ้สวยมาก ห้ามสุภาพสตรีโอเคงั้นเราก็ต้องนั่งไหว้ตรงนี้นะคะ นั่งไหว้ตรงนี้เลย อุ้ยลืมถอดหมวก โอเคลืมถอดหมวกทันไหมเกือบไปแล้วนะคะลืมถอดหมวกโอเคถอดแล้วนะถอดหมวกแล้วโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบิดามารดาครูบาอาจารย์พระพุทธพระธรรมพระอรหันตุพระองค์ เมื่อกี้ไปอ่านป้ายในโบสถ์มานะคะเนี่ยนี่คือโบสถ์นะทุกคน เขาบอกว่าวัดนี้นะคะสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองหนึ่งเก้าเก้าเดิมทีเนี่ยชาวบ้านเรียกว่าวัดใหญ่ ใช่ก็เป็นแบบวัดคู่บ้านคู่เมืองของเมืองเชียงคานเนาะเป็นวัดที่ผสมผสาน ศิลปะนะคะระหว่างล้านนาและล้านช้างเนี่ยสังเกตได้จากโบสถ์เนี่ยสถาปัตยกรรมจะ เป็นหลังคาลดหลั่นเหมือนล้านนาใช่
หลังจากที่กลับจากวัดศรีคุณเมืองนะคะ ก็เป็นเวลาเย็นพอดีที่ถนนคนเดินเขาตั้งแล้วนะคะทุกคน ก็มาหาอะไรกินนะคะ ข้าวเย็นเนาะก่อนกลับกรุงเทพ ซึ่งเวลายังเหลืออีกเยอะเลยเดินได้ชิวๆเลยค่ะ
นี่เป็นร้านผลไม้ป้านะคะ ถูกกุ้งนะคะ
จ้าลูก
อันนี้มันตังกันอ๋อกุ้งนี่
มัน บ่มีหัว
อ๋อมันมีมันมีอันนี้มันมีหัว
อร่อย
อันนี้มีหัว โอเคแตกต่าง
จ้า กลาง
กุ้งฝอยก็
อันนี้กุ้งน้ำโขงสุดยอดของที่นี่
โอเค ป้าบัวไลนะคะ เพราะว่าอ่านชื่อร้านมาเมื่อกี้
ใช่
เอาอันนี้ใหม่นึงค่ะ แล้วก็เอา
จ้าลูก
อันเอาเอาตัว
ตัวใหญ่ใหม่หนึ่ง
อุ้ยมันสิกินยาวเอาเอาตัวนิ่มก็ได้ค่ะ
จ้า ลูก
<laughs> อุ่นนี่แน่เลยบ่คะ
ยายโอ้ยอุ่นได้
<laughs>
กุ้งเสียบไม้ปูเสียบไม้นี่มันมีทั่วเชียงคานเลยนะคะทุกคนแต่ว่าเราอยากแนะนำร้านป้าบัวไลที่เราไปซื้อมาเมื่อกี้ค่ะ คือมาสองวันอ่ะเราซื้อกินไปสามร้านนะคะ แต่บอกว่าร้านป้าบัวไลคืออร่อยที่สุด รู้สึกว่าป้าเขาปรุงได้รสชาติพอดีอะค่ะ ไม่เค็มจนเกินไปมันกลมกล่อมมากๆเลยแนะนำนะคะ ร้านป้าบัวไลก็มานั่งชมวิวนะคะ มานั่งกินข้าวเย็นตรงบันไดที่มันเป็นบันไดพญานาคตรงริมโขงอะค่ะทุกคน นั่งชิลๆชมวิวพระอาทิตย์ตกนะคะ เพื่อที่จะรอเวลากลับกรุงเทพกัน คือจะบอกว่าตอนนี้ไม่อยากกลับเลยอะ กลับจากถนนคนเดินนะคะ พอใกล้เวลาขึ้นรถเนี่ยเราก็รีบกลับมาเก็บของที่ที่พักเนาะเพื่อที่จะมาตรงจุดขึ้นรถกัน รถก็คือที่เดิมที่ลงรถเลยนะคะ เราก็ขึ้นของแอร์เมืองเลยกลับเหมือนเดิมพอดีว่าตอนจองไว้เนี่ยจองไว้ทั้งไปและกลับ และนี่คือสภาพของคนที่จำเวลาขึ้นรถผิดนะคะ เวลาขึ้นรถเนี่ยทุ่มหนึ่งเราจำเป็นทุ่มครึ่งก็คือเกือบมาไม่ทัน แต่สุดท้ายก็ยังทันนะคะ ก็ต้องรีบกินข้าวให้เสร็จก่อนขึ้นรถ โอเคค่ะทุกคนรถออกทุ่มหนึ่งตรงเวลาเป๊ะเลยนะคะ จะบอกว่าสิ้นสุดแล้วเนาะกับทริปเชียงคานสองวันหนึ่งคืนฉบับคนมีเวลาน้อย แต่ว่าได้ใช้เวลาอย่างคุ้มค่าสุดๆเลยนะคะ และนี่ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เราได้ใช้ไปนะคะ ค่าใช้จ่ายก็คือไม่ตายตัวนะทุกคนแล้วแต่คนเลยแต่สำหรับเราก็ประมาณนี้เลยค่ะ ประมาณ สามพัน ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะเจอกันทริปหน้าค่ะบ๊ายบาย